มื้อนี้ละสิพาทอดไก่แบบกรอบสนั่นแข้วนี่สะเทือนเลย กรอบมากเลยเหรอซาร่า บ่ แป้งแข็ง เอื้อยใส่ส่วนน่องกับสะโพกเด้อ สะโพกเอื้อยก็เอามาแผ่ๆออกแบบนี้ให้เทิงใหญ่ แล้วก็ยามทอดก็สิสุกง่าย ส่วนน่องเอื้อยก็สิเอามีดแหลมนี่จิ้มทางใน ตามคลิปเลยจ้า เพื่อให้ลาวนี่สุกพร้อมกัน แล้วก็หมักด้วยผงปรุงรส น้ำตาล ผงพริกปาปริก้า พริกไทย แล้วก็ซอสฝาเขียวจ้า เอื้อยสิใส่แป้งทอดกรอบลงไปนำ 2 ช้อนจ้า ใส่เพื่อให้ลาวดูดเครื่องปรุงแล้วก็เกาะกับไก่ แล้วบัดนี้เฮาก็เทน้ำใส่ลงไปจัก 500 ml คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็หมักไว้จัก 1 ชั่วโมง แป้งทอดกรอบเอื้อยสิผสมแป้งข้าวเจ้าลงไปจัก 7 ช้อนจ้า แล้วก็พริกผงปาปริก้า แล้วก็คลุกๆแป้งให้เพิ่นเข้ากัน ไก่เฮาก็ครบเวลาแล้วก็เอามาคลุกกับแป้งแห้งนี่ก่อนจ้า แล้วก็จั่งเอาไปจุ่มน้ำ ตามคลิปเลยเด้อ เฮาจุ่มแล้วเฮาก็เอาขึ้นมาแบบนี้อีกคือเก่า ซาร่า เธอล้างแป้งเหรอ จุ่มซื่อๆจอดบ่ได้ล้าง แล้วก็เอาไปคลุกแป้งแห้งอีกเทื่อนึง ปิดเทอมนี่ก็พาลูกเฮ็ดเลยเด้อ ไก่ทอด แต่แนะนำว่าให้เฮ็ดที่เดิ่นบ้าน เพราะว่าแป้งลาวนี่สิคละคลุ้งดีอย่างคัก เฮาก็เฮ็ดแบบเก่านี่แหละ เฮ็ดไปจนว่าไก่เฮาเบิดจ้า คลุกเลยเด้อแป้ง คลุกแบบแฮงๆเลย บ่ต้องย้านลาวเจ็บ แต่บางเทื่อก็คลุกค่อยๆแหน่ก็ได้จ้า ก็อย่าพากันทุ่มเทหลายปานนี้ มันสิเฮ็ดให้บ้านฮกแฮง คลุกแล้วแล้วเฮาก็เอามาทอดจ้า ให้น้ำมันนี่ฮ้อนๆซะก่อนจั่งเอาลงไปจ้า แต่ว่าใช้ไฟกลางในการทอดเด้อ ใช้เวลาทอดก็ประมาณ 15 นาทีประมาณนี้จ้า จนว่าไก่เฮาสุกแล้วก็สีนี่แล้วแต่เฮามัก ทอดแล้วก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันจ้า เทสลวกลงโลด ไก่กรอบชิ้นใหญ่ๆ
แป้งเต็มๆคำ
เนื้อไก่นี่มีความจุยซี่ รสชาติกำลังดี แป้งก็มีความกรอบบักคักบักแน่บักสุดยอด บักยิ่งใหญ่เกรียงไกรสิทธิโชคคัก แซ่บหลายอร่อย very good.